โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนทวิดีโอนะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับ Super Extreme Challenge นะครับ ก็ คือเพิ่มเนาะเพิ่มนะครับในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ อี เอ็น Coin เนาะแล้วก็ของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นในการลง Super Extreme หรือว่า Extreme Challenge หรือบางคนก็เรียกว่า อี ซี อี ซี นั่นเองนะครับที่เออมันจะมีบอสสี่ตัวเนาะแล้วก็มีความยากนะครับ Normal มี สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ย มันยังให้ กล่องอันนี้มาด้วยนะครับเป็นกล่องของขวัญ Super Extreme นะครับซึ่งของรางวัลก็ถือว่าดีมากนะโดยเฉพาะอันนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้เจ้าผงผงอันนี้เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะเอาไปแลกนะครับของที่ใช้ ทำรูปปั้นนะฮะได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าโอ้โหดีมากแล้วคือ เรียกได้ว่าไม่เกลือเลยอะนะของรางวัลในนี้นะคือแบบว่าดีทุกอย่างเลยแล้วก็มีเฟืองทองแล้วก็ลุ้นนะครับโอกาสที่จะได้เฟืองทองหนักห้าด้วยนะโอ้โหนี่ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับก็อย่าลืมไปลงกันนะครับแต่ก็เห็นมีบางคนเนี่ยเขารีบนะรีบลงก่อนที่จะ ตีห้าทำให้ มันยังไม่ถึงกิจกรรมไงมันก็เลยไม่ได้กล่องนี้โหก็เรียกว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะเออจริงๆเกมมันก็ควรจะให้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะเอาจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า เขาบอกว่ากิจกรรมนี้มันจะหมดในวันที่สิบหก วันที่สิบหกเนี่ยมันคือวันจันทร์นะครับซึ่งหมดตอนตีสี่ห้าสิบเก้านาที แปลว่าถ้าคุณลงวันจันทร์นึกออกไหมคืนวันอาทิตย์เนี่ยแล้วคุณก็ พอมันหลังเที่ยงคืนปุ๊บมันก็จะลงได้ถูกไหมฮะแปลว่าเฮ้ยเราต้องรอหลังเที่ยงคืน วันอาทิตย์หรือเปล่าของวันที่สิบห้าคือกลายเป็นวันที่สิบหกตอนเที่ยงคืนอะไรแบบนี้นะฮะแล้วลงอันนี้จะได้กล่องอันนี้อีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้อง ผมว่าน่าจะได้เหมือนกันนะเพราะว่า คือกิจกรรมมันบอกว่าทุกครั้งที่คุณลง Extreme เนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลเพิ่มนั่นเองเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะครับเดี๋ยวใกล้ๆผมอาจจะมีโพสต์ในหน้าเพจแล้วก็แชร์ไปในกลุ่ม Facebook อีกทีนะว่าอ่าคืนวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมนะฮะ กินกาแฟกันรอไว้นะครับแล้วก็ถ่างตารอเลยนะฮะพอหลังเที่ยงคืนปุ๊บโอ้โหก็รีบไปลงนะครับ อี ซี หรือ Extreme เนี่ยเพื่อจะได้ของรางวัลเพิ่มนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยก็ของรางวัลมันดีจริงๆนะคุ้มนะคุ้มมากแค่ไหนมาดูกันดีกว่านะครับ อ่ะ นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะผมลงไปสี่รอบรอบหนึ่งก็ได้สี่กล่องก็จะได้เป็นสิบหกกล่องนะ เปิดทีเดียว อ๋อมันไม่ให้เลือกจำนวนไม่ได้ด้วยต้องค่อยๆกดทีละอันนะอ่ะเมื่อกี้อุ๊ยได้เฟืองทองมาแล้วโช ติดดาวด้วยนะครับโอ้โหมันเล่นบูแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมานะครับไปลุยนะฮะเฟืองทองอีกแล้วนะฮะ ถ้าหน้าโลกข้างล่างนี้ไม่ประกาศแปลว่า ก็ได้เฟืองแบบไม่ได้หนักห้านั่นเองนะฮะโอ้นี่ Shadow Effect นะครับ Shadow of Soul ไม่ใช่ Shadow Effect นะฮะ ไปลุยโช โช โชเฮ้ยอือหืออันนี้ก็เป็นหินตีบวกนะ ดีดีดีนะฮะเติบโตเติบโตนะครับโชนะฮะ เฟืองทองก็ยังเงียบอยู่นะฮะ โอ้ยพีเดียบด้วย ไปลุยโจ โจอ่าได้เพชรฟ้านะฮะโจ โจ หินตีบวกนะครับเหลือแค่โช โช หินตีบวกอีกแล้วเพชรฟ้าเฟื่อง หมดแล้วนะครับอ่ะก็ สั้นๆประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ วีคนี้เนี่ย มันมีก๊อบบินด้วยนะครับ ก๊อบบินเนี่ยคือ สี่ดาวมันยากมากนะครับคือนอกจากไฟเนี่ยมันจะแรงมากแล้วนะฮะนี่คือผมใส่พาซาน่าแล้วก็แจ็คสองใบแล้วนะเออแต่ก็แบบว่าโอ้โห ไฟมันแรงมากนะครับ แต่ก็ โชคดีนะฮะมาเจอตี้กับคุณ โอบิวันเคโดบีนะครับโอ้นี่จะแฟนพันธุ์แท้ของ Star Wars แน่นอนนะฮะก็ได้ทำการแบกผมนะผมก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับอัดนะฮะวิดีโอมาโหโดน Earth Spike ทีเดียวหลับเลยนะฮะแรงมากนะครับ นี่อันนี้นะครับ โชโชโชนะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยไฟตัวนี้มานะครับ ซึ่งโอ้โหไม่ไหวจริงๆมันแรงมากนะครับ Earth Spike นี่คือต้องหลบเลยนะครับ damage มัน รุนแรงมากนะครับ ชุบชุบ นี่แล้วก็ตรงไม้ตรงนี้มันจะแบบว่าสามารถ หลบ ไฟของเจ้าลูกก๊อบบินได้นะลูกน้องมันเห็นไหมเนี่ยตุ้งเห็นไหมโอ้โห ก็แนะนำให้พีทมายืนตรงนี้นะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่ต้องไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันมีไฟรอบตัวอะไรเงี้ยแล้วมันจะไปโดนพีททำให้พีทมัน ยืนไม่ได้นะก็ต้องแยกๆกันยืนแยกๆกันนะครับ โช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  โอ้โหแต่ ขนาดพาซาน่า แจ็คสองใบก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ แต่นี้คือ damage ก็ไวด้วยนะฮะ ไบโอก็ปาแรงนะครับสไนก็โอ้โหจีจาร์ดมากนะครับแป๊บเดียวก็จบแล้ว โชโชโช อืม ผมก็เรียกได้ว่า ไปให้เขาแบกอย่างแท้จริงเลยนะฮะ ตายตลอดเลยนะฮะ โชโชนะฮะ อืมก็คือ back step มัน มันตีใกล้ด้วยไงมันก็ต้องเอาตัวแบบไปใกล้บอสนิดนึง บอสโกง skill อะไรเงี้ยมันก็ทำ damage ไม่ได้นะครับต่อมานะครับคะแนนที่เราได้จากกิจกรรม ห้าห้า นะครับก็สามารถเอามาแลกได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะ review นะในส่วนของ Simulation Battle Headwear หรือว่ากล่องแลกหมวกอันนี้นะครับมันใช้ถึง หมื่น แต้มเลยนะครับก็เดี๋ยวจะ review ให้ดูกันนะว่า มันได้หมวกอะไรบ้างนะดีไหมคุ้มหรือเปล่านะครับเออจะให้ดูกันนะครับโชะหายไป หมื่น คะแนนเลยนะฮะ ตึงนะครับได้มาแล้วกด use ตึงนี่มันก็จะให้เลือกนะครับหมวกสามใบนี้นะครับ Bounty Hunter Hat นะครับจึงคุณสมบัติก็ Strength สาม Int สาม Dex สามโจมตีขนาดกลางแรงครึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ และก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Move Speed เพิ่มนะก็เฉยๆรู้เดียวด้วยพวกนี้นะฮะเออ จะได้ในเรื่องของความเท่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูความเท่นิดนึงจึงนี่นะฮะ ไง คล้ายๆแบบเป็นคาวบอยนิดนึงนะเออกำนงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับใช้ได้เหมือนกันนะ ต่อมา King นะครับ Commemorative นะครับโอ้โห แอบเรียกยากเหมือนกันนะ คุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะ เหมือนเป๊ะเลยนะครับเออมาดูรูปลักษณ์ภายนอกของมันสักนิดหนึ่งนะมงลงนะฮะโอ้โหอันนี้มงลงเลยแต่ว่าเป็นมงจิ๋วนะฮะ ก็อาจจะเหมาะกับองค์ชายนะองค์รัชทายาทอะไรต่างๆนะฮะเอออันนี้ก็ <laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะ ต่อมาก็เป็น Blue Polling คุณสมบัติก็ยังเหมือนกันนะฮะ Blue Polling Headwear นะฮะเดี๋ยวดูความน่ารักของมันหน่อยนะฮะโอ้โห มันเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างมาอยู่บนหัวเรานะฮะใครหัวร้อนนี่น่าจะแลกอันนี้ไปใส่ได้นะครับอ่าก็จะสามารถดับร้อนได้นะฮะบางทีแบบตีบวกควันขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ลงดันไม่ผ่านนี่ขอใส่หมวกอันนี้เลยนะครับดับร้อนได้ แล้วก็เจน้ำก็ดับร้อนได้เช่นกันนะครับอ่าอย่าลืมเติมเงินนะครับก็นึกถึงเจน้ำกันด้วยนะครับนะอ่ะก็เอาไหนดีท่านผู้ชมนะฮะสำหรับผมแล้วเหรออืม อะไรดีวะ ก็ต้องอันนี้สิครับเออเอามาดับร้อนกันสักนิดหนึ่งนะฮะ จึงนี่ได้แล้วนะครับ ฝากเลยฝากเลยนะครับ ไม่ได้ต้องฝากตรงนี้นะฮะ <laughs> ตึงนะครับเฮ้ยมาดูดิว่าได้กี่แต้มนะฮะ ปึ๊บได้สามแต้มโอ้โห จึงโอ้จริงๆผมขาดแต้มหนึ่งผมจะเลเวลสิบหกแล้วนะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมไปหาหมวกอะไรมาใส่อยู่ดีกว่า อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับนะ คุ้มไหมอ่ะ หนึ่งหมื่นแต้มอ่ะนะก็ต้องบอกว่าไม่คุ้มนะผมว่ามันเอาเป็นแลกอย่างอื่นได้ดีกว่าถ้ามันไม่เหลือจริงๆอ่ะ ผมว่าอย่าเอามาแลกอันนี้เลยนะครับ คือเอาไปแลกอย่างอื่นดีกว่านะ เช่นขนนกอะไรแบบนี้นะครับเออแต่นี้ก็นะ review กันให้เป็นข้อมูลแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีเรียกว่าเป็นแข่งขันในเรื่องแฟชั่น กับเพื่อนๆนะสายแฟร์เนี่ยเขาก็จะมีการแข่ง ranking นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ โชะนะครับโอ้โหนี่ก็เป็น ที่วัดของเรานั่นเองนะฮะโอ้โหคะแนนแบบว่าทิ้งห่างที่สองถึงสามร้อยแต้มเลยสำหรับ ค่าแฟชั่นนั่นเองนะฮะโอ้โห ผมผมอยู่ตรงไหนวะ ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมไม่ติดเลยอ่ะโอ้โห อันนี้ก็สำหรับสายแฟร์บางคนเขาเอาไปแข่งอะไรกันนี้กันนะครับนี่ อ่ะส่วน อันดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ถึงสิบมันก็จะได้เป็นฉายาอะไรแบบนี้นะฮะเออเนี่ย ก็ เป็นฉายาเฟรย่าเฟเวอร์นะฮะอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ The Arrival of Angel โอ้โหเป็น Appearance is power โอ้โหแล้วก็ Everyone Darling โอ้โหนี่เจ้าชู้มากนะฮะ อันดับสี่ถึงสิบนี่คือ เป็นที่รักของทุกคนเลยประมาณนี้ <laughs> เอาละครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อเดี๋ยวแจกโค้ดกันหน่อยดีกว่า อ่าก็ลากันไปด้วยโค้ดนะครับก็ คล้ายๆกับว่าเหมือนเขาเชิญชวนพวกซูเปอร์สตาร์นะครับต่างๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆมาดูโอดินคัพนะครับนี่ก็มีน้องแป้งด้วยนะครับมีเคนบูนะครับโอป้าทูชี่เอออันนี้ก็ใครก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักนะฮะ เนี่ยก็จะมี gift code ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เอาไปใช้ได้นะครับ Watch Odin Cup with Opa อ่า Watch Odin Cup with Kenbu แล้วก็ Watch Odin Cup with แป้งสามป๋องอ่าอันนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับเออก็จะมีแบบว่าตัวซุ่มสัตว์แดงอ่าเราอาจจะได้ว่าใครที่ไทยบีก็ได้นะใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็ ไปลุ้นกันได้นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปในเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ